เตะเปลี่ยนครับ มาว่ะ2แต้ม
โอ้โหท้าทายที่เดิมท้าทายมาก
เอาเข้าไปตีใหม่ครับโอ้ อุ้ยข้ามหัวนิดเดียว
เฮ้ย
มาว่ะ3แต้ม
ไอ้คนแก่ๆ
ตีโหดมันโกรธใครมาครับลูกนี้ เอาเสีย3แต้มอยู่ครับ ทีมชูใจเข้าสู้ ใบที่3โอ้ยเกือบลากแกนครับ
สายพี่สายสาย
เอาเสีย3อยู่
การ
กรรมการไม่มี
ต่อครับต่อ
นี้เดียวตัดไป1แต้ม
มีเตะ
ไอ้ตัดไป เหลือแต้มเดียวตีเปลี่ยน แท็กออกเปลี่ยน
เออ
โอ้ยไหลเข้าคืน
ทำไมไม่มาปก
อันนี้เดียวครับ
แต้มเดียว
โอ้แทงลูกตัวเองออกไปครับ ได้เสีย1แต้ม เอาหมดมือครับไวกินยาเข้าเก็บแต้ม
ไม่ต้องชนเข้าเฉยๆตรงๆ เฮ้ยสวย
แต้มเดียว
หยุดเฉยหยุด นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ถึงไม่ถึงจ้าที่รักแต้มเดียวจ้า
1แต้มครับรางนี้ ได้แล้ว6เมตรเอา6เมตรพอดีครับ เปลี่ยน
เปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน
ดีไหมอุ้ย เก่งก่อนนะ
เอามาแม่เปิดได้เลย
เปลี่ยน
เอาโลนิดเดียวตีเปลี่ยน มาวะ
แต้มเดียวเดี๋ยวนะ
สองแต้ม
สองแต้มสองแต้ม
สองแต้มนะ
เดี๋ยวเข้ามาใหม่พี่ ได้ แต้มเดียวแต้มเดียว
เอาลาแกนก็ยังเสียหนึ่งอยู่ ตีออกแล้วเท่าไหร่อ่ะรับสาม ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางโน้นได้อยู่แต้มหนึ่ง สลับลูกกับพี่เติร์กอยู่สลับปันปลาอยู่
ระดับปันปลา
ตีเปลี่ยน อุ้ยนิดเดียว
พี่ว่าพี่ว่า
เกือบสวยเกือบสวย
สวย
มาบังหน้าสวยครับ
หัวหน้าทีมยังไม่ลงเลยเนี่ย หัวหน้าทีมลงเรียบร้อยเลย เปลี่ยน ตีจ้าที่รักจ๋า
เอาเปลี่ยนครับ เอาตีแท็ก
ว่าแล้วมันต้องโดน
ตีแท็กโดนมีสิทธิ์ลุ้นสองแต้มมา
กาว่าบังหน้าไปแล้ว
สาม
มาวะสามแต้ม โอ้ยหลุดนิดเดียว ตีเปลี่ยน นิดเดียวครับ
ข้างหน้ามาพี่เก่งข้างหน้า
เอาตามนิดเดียว เอาเกือบสวยยังไม่เปลี่ยน
โอ้โหสาม้
โอ แท็กแกนขึ้นมาครับรับ3แต้ม
แต้ม
อาจารย์ขยายโซนก่อนเลย ไม่เข้าง่าย
ตีเกียร์สวยจัดเลย
สองลูกซ้ายอ่ะ
อุ้ย
โอ้ตีแกนนอครับเริ่มใหม่ครับ ฝั่งนั้นหมดเหรอ เอาโห
สามแต้ม
เท่าไหร่กี่แต้มนะ
สามสี่เหรอ
เอาเหลือ4แต้มครับได้4แต้มครับมาวะ เอาขคุมโซนสวยนะครับบังหน้าแก่นสวยงามว่าลูกนี้สกอร์ ไว้กินยานำ8-2ครับนำชูใจอยู่ แก๊งเด็กปฐมวัยครับมานีมานะปิติชูใจ
ตีได้ตีได้ยิ่ง ยิ่งใส่
เอาตีเปลี่ยนครับ นิดเดียว
สามแต้มสองแต้ม
เพิ่งมาถึงอยู่ได้2 นาที รถเสีย
โอ้ยสะกิดนิดเดียวก็เกือบเปลี่ยน
จอดอยู่ตรงร้านซ่อมรถอ่ะ โทรหาพี่น้องเราไม่มีใครรับสักคนตื่นมา ให้มารับหน่อย
อันนี้เดียวครับยังไม่เปลี่ยนครับ
ให้เขาตีหลายๆลูกเลย
กระโดดข้ามหัวนิดเดียว หลายสวยเกือบแล้ว
นี่ก่อนแหละแล้วค่อยเข้า
เอาหมดมือครับต้องการอีก2แต้ม
สอง
ก็ตีลูกซ้ายก่อน
ถ้าเขาได้หนึ่งแต้ม
เอาจ่าตีไล่เลย2ใบอ่ะ ตีไล่2ใบก็วางเข้ากับเกมอ่ะ
โอ้ยสวยว่ะอยู่ด้วย
มาว่าตีลูกตัวเองเฉยอ่ะ
ขยายโซน
เอาวางอีก2แต้มเกมครับ เอาต้องการอีกแต้มเดียวครับ
ไม่มันติดลูกนี้
มาว่ะเอาเกมครับ